สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ หนึ่งตัวนะคะ ตัวแรกก่อนเนาะ ตัวแรกของบริษัท Nice Innovation นะคะ นึกถึงกาแฟ นึกถึง Nice สินะคะ อ่า พอดีเทน้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ในหนึ่งซองนะคะ จะมีอยู่ สิบห้า กรัมเนาะ แล้วก็รวมนะคะ รวมทั้งหมดนะคะ สามสิบเก้า ชนิดในหนึ่งนะคะ และที่สำคัญคือความมันหรือหอมหวานเนี่ย ความหวานเนี่ยมันมาจากน้ำตาล คือไม่ใช่น้ำตาลนะคะ ขออภัย มาจากหญ้าหวานอยู่แล้วนะคะ อ่า ส่วนความมันของน้องเนี่ยที่มันหอมละมุนมันมันอร่อยกินแล้วถูกใจทุกคนที่ได้กิน ทุกคนที่ได้ลอง ร้องและพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อร่อยชอบอยากกินอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันอืม จริงๆแหละ พอกินแล้วมันมีความรู้สึกว่า ถ้ามัน ถ้ามันมีน้ำแข็งหรือมันเย็นเนี่ย มันจะเหมือนเรากินไอติม มันไม่หวานนะ แต่มันละมุนน่ะนะคะ มันเหมือนเรากินไอติมกาแฟ เหมือนเรากินเค้กโรลกาแฟ อารมณ์ความรู้สึกอย่างนั้นเลยนะ อ่า ส่วนถามว่า Nicy Coffee ดียังไง ใครล่ะที่ควรจะดื่มมันนะคะ อ่า จริงๆแล้วทุกคนที่ดื่มกาแฟ ดื่มน้อง Nicy Coffee ได้หมดเลยนะคะ อ่า เราจุ๋มจะพูดให้ฟังง่ายๆ เข้าใจง่ายนะคะ เพื่อที่จะได้ทำความเข้าใจกับ Nicy Coffee ของเรานะคะ ก็จะมีแบ่งออกเป็น สาม กลุ่ม ใน สามสิบเก้า ชนิดเนี่ย รวมกันในหนึ่งเนี่ย เราจะแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มอยู่แล้วนะคะ กลุ่มแรกเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องบำรุงสายตา บำรุงตา มันจะมีตัวสมุนไพรนะคะ แล้วก็วิตามินเกลือแร่นะคะ ที่เราใส่เข้าไปในน้องนะคะ เป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มที่ดูแลดวงตา ประสาทตา บำรุงสายตา มีลูทีน มีอะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะ กลุ่มที่สองนะคะ จะเป็นกลุ่มเกี่ยวกับเรื่องกระดูกนะคะ เพราะเราใส่วิตามินดีลงไปด้วยนะคะ มีแคลเซียมด้วย ดูแลข้อเข่ากระดูกนะคะ ต่างๆได้นะคะ กลุ่มที่สาม เกี่ยวกับเรื่องต่อต้านอนุมูลอิสระเป็นที่นิยมตอนนี้นะคะ เป็นอะไรที่ถ้าผลิตภัณฑ์ตัวไหนไม่มีตัวต่อต้านอนุมูลอิสระ ไม่ช่วยลดริ้วรอย ไม่ชะลอความชรา ล้าหลังล้าสมัยนะคะ แต่ว่า Nicy Coffee ของเรามีค่ะ อ่า แล้วมันรวมนะคะ นอกจากรวม สามสิบเก้า ในหนึ่งแล้วเนี่ย มันรวมส ม สามกลุ่มตลาดลงมาในหนึ่งเดียวด้วยนะคะ และที่สำคัญคือรสชาติดีดี อร่อยอร่อยนะคะ ไม่เชื่อต้องลองนะคะ นึกถึงกาแฟ นึกถึงไนซ์สินะคะอ่า อันนี้แค่ตัวแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันในตัวถัดๆไปของบริษัท Nice Innovation จำกัดกันอีกนะคะ วันนี้โค้ชจุ๋มใจดี ขออนุญาตบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนนะคะ บ๊ายบาย